ดังที่อับราฮัมได้รับพระพรที่ดีกว่าเมื่อท่านยอมสละสิ่งดีๆให้กับโลทหลานชายของท่าน เราก็เช่นกันจะได้รับพระพรที่ดีกว่าเมื่อเรายอมสละสิ่งดีๆให้กับพี่น้องชายสาวของเรา จิตใจที่ยอมเสียสละสิ่งดีๆให้กับคนอื่นนั้นมาจากจิตใจที่เอาใจใส่คนอื่นมากกว่าตนเอง เมื่อเราเสียสละสิ่งดีๆให้กับพี่น้องชายสาว พระเจ้าจะทรงพอพระทัยและจะทรงอวยพรเราด้วยสิ่งที่ดีกว่า